เชียนยังสิหลับนกสิวะ เออหลับเลย
ลงไปรถ เออมันไปชงเขามีแล้วผู้สั่งมันมัน
นั่นนี่กะเอ่อเอาขับปูคือเรียบร้อยแล้วสีสอบเลี้ยงเขาที่งานแล้วก็เลี้ยงเขาวันเกิดร้านพร้อมเนาะ Birthday to you. Happy birthday to you. เลือดทางนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเท่าไหร่วะ สวัสดีท่านผู้ชม ก็มาพบกับสอง Thip channel เนาะซึ่งตอนนี้หลังจากแบบเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างแล้วเราก็ได้เดินทางมาที่บ้านตำปองเซหรือว่าเป็นบ้านสาวเบนสาวลาวแบกเขาเนาะที่พี่น้องเคยเบิ่งคลิปก่อนๆนี่ซึ่งตอนนี้ก็มาอีกเนาะพี่น้อง มามาเอาเขาอีกวะ
อืม
เขาเฮาก็คือว่าอย่างอยู่คือเอาอีก
ปลูกเขาปลูก
เขาปลูกเนาะ <laughs> ปีปีกายนี่มาเอาเลยเนาะเออลืมว่ามันขามปีมาแล้วเนาะปีนี้มาใหม่นะทุกคน
มาทำแนวปีนี้บ่ได้แนวเขาปลูก ฝนตก เขาปลูกปีไรฝนทำมั้ย บ่ได้ปรับ
เขาปลูกบ่ได้เนาะก็ต้องมาเอาเขาปลูกใหม่นะทุกคนเขากินหายังมีอยู่แต่ว่าเขาเห็นแนวค่ะบ่มีเพราะว่าอัน
มีกับบุกลุ่มดอกเป็น
แล้วปีกับบ่กลุ่มอยู่ดี
บุกลุ่ม
เนาะทุกคนก็เลยแบบว่า
บ่ไว้น้ำนกกินลาย
มาบ้านซาวเบนเนาะ แบบหลายคนก็คือสียังจือใดเนาะซาวเบนซาวแบกเขาลงน้ำเซเด้นี่มาเฮือนเพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือทางเขาบ้าน เนี่ย
ฮะ
ไปปีมาเที่ยวตำบองเซ
เอาแบบตอนกำลังอา
ช่วงนี้ก็ยึดเนาะ
กินแบบแซ่บๆเลยครับพี่
มันสิแสบจังได้เนาะ
ว่าช่วงนี้ก็กำลังอัน วัดช่วงนี้
ไปก็ ส่วนทีมงานกำลังอมลูกอมมาสั่น
อมลูกอมเนาะ
เมื่อกี้เอาไปแจกสวรรค์แล้วมันยังเรืออยู่กินเนาะพี่น้อง
เรือก็เลยอันอมเอา
บ่แม่น บ่แม่นหยาดกิน
ญาติไว้
ญาติใหญ่
<laughs> หยาดเมียนพี่น้อง
ญาติไว้
หยาดเงินอบ
เรื่องหน่อยหนึ่งกับแบงให้พ่อลุงเพิ่นไปกินเนาะพ่อลุง
ผู้บริจาคก็อยากคือกันเนาะ
พ่อลุงอันนา พ่อลุงอีหยังก็ที่ประสานงานเนาะ นี่อยู่บ้านนี้หันจะมีกอไผ่แบบลายๆนี่
งาม
ก็ไผสักไผ
ไม่สร้างไผ่งามขนาดลาย นี่เนาะเดียวกับหอเทือนซาเวนเลยทุกคน นี่อันนี้คือปั่นตะปองเซสวงสามสี่โมงแรง เป็นรักไหมกวะ
ใช่ปะ
มันมันกับจือเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพูนไปอีกไปอีก
ย่างกับเบืองครับ
ป้านนั้น
นั่งนี่มั้ง
ป้านนั้นเพิ่นว่า <laughs> นี่เด้ว่าสันยังบ่หอด
เออผู้ผู้เดี๋ยวขี้ดื้อ
บอกจีมันเอาขนมยังอยู่วะ
ยัง
เออเอาให้ลานเลย
ยังบ่
ยังหรือยังหรือเบิดเลย
ฮัลโหล เออ
เนมขี้ดื้อ
เออแม่นละ
ที่แรกว่าเฮาว่าสิไปหกเฮือนเนาะหกเฮือนเจ็ดเฮือนเนาะแบบนี้เฮาแคนเซิลขนมก็เลยเรือ
ฮะ คนขอนะ เออเออ เป็น
บอกว่าสิมีภายในอยู่บ้าน
เป็นได้
เบ็ดน่าจะบ่อยู่เนาะ
แล้วก็เห็นช่อง YouTube บ่
ตะกี้ไปเป็นมือกลองให้เอื้อย
คือนั่นน่ะ
แล้วบ่มักไปอันเฮ็ด YouTube นั่นแหละไอ้ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวก็บ่มักแล้วก็ นี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียง
อืม
เอาเขาบอกกับซุมต้นได้ได้สะ
กูจะเว้าฮะบ่
อืมเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเวียกอยู่เวียงก็กลับมาพี่อีก
เอาคือว่าเราโทรมาเช้าเนี่ยว่าอัน
ว่าเขาด่าหลาย
ให้เอาทั้งเครื่องเอายังไปคือว่า
นี่นะทุกคนตอนนี้ก็ฮอดแล้ว
เขาบอกได้ได้
อ่ะลง
คือ คือว่าอัน
กู
โทรอันนั้น
ลงก่อน
ว่าอันนี้ยังก่อทานผู้นำ
เดี๋ยวโอเคแล้วคือว่าถามนะโทรมาเมื่อเช้า
เบนไปอยู่วะสัน
ยางไปบุ
ฮะ ยังไม่ใช่ อืมอันนี้เต็มตำเพตะโล
ตามแพทย์ตลก
อันเอ้าอันนี้ลูกผู้ได้ใส่ โอ้ เออนี่เพื่อนครัวใหม่ เพื่อนครัวใหม่ นี่
ก็ที่ว่ามาหน่อยมันมา
มา มีคนอันนี้สานเนาะโอ้คนแปด คนน่ะนะ
เออนี่ก็มานั่งมาจ้ะ
เฮ็ดเป็น มาแล้วเนาะ เขียนยังสิหลับนกสิวะ เออหลับเลย มาข้ามสมหรือมาข้ามว่านอันนี้
ข้ามส่ง
เออ
เอามาไหนมันนะ
เขาจะเอามาหน่อยมันให้สิมาคัดผิว ขายบ่ขายโลเท่าไหร่
โลละสิบสี่พัน
เออเอาหายโลสองโล
สร้างมันออกเงินนั้นนะ เงินมันต้องทำ
อันนี้
ที่เขา
ลาบนก
นกคุม
นกคุมเนาะแล้วก็แกงขี้เหล็ก
อันนั้นแกงขี้นะ
แกงขี้
แกงขี้เล็ก
ขี้เหล็ก
เว้าก็บ่ได้สุดเนาะพี่น้องเป็นตาบ่อยากเด้ว่าแกล้งขี้วะ
เออ
บาเจ้าก็กินขี้คือกันบอกกับข่อยบ่ คุณนึกว่า
นี่เนาะทุกคนวันนี้เราสิได้กินข้าวบ่เด้อตาย อันนี้ลุยแกงขี้เหล็กก่อนเนาะ
กินแม่กินว่ากันสิ
มาก็สั่ง
ฮะ
ไม่ได้
มันจะกินอะไรมันกินนะ
อืม อืมใส่หมูแดงเอ้าเคยหมูแดงตื่นเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วได้แกงขี้เหล็ก
มันมันมันบ่เห็นมาดำหน่อยนึง นะ อ่ะขึ้นลังมันเนี้ย มันแค่บักโหลดิ
โลได้ละ
บ่
อะไร มาแล้วกินข้าวอ่ะ
กินไหมแฮปปี้
โอ้ยกิน
มาแล้วกินข้าว
แค่บักโหลดิคือบ่บักโหลมานะ
เดือตลอด
บ่ ยังบ่มา
กินได้ตล
ฮะ มันดื้อ
ผู้ใดได้ก็ถูกตาย
มึงยังไม่ได้ดื้อ
เพื่ออะไรกันถึงได้
บอกคือกดกูนี่
ถูกลอกซื้อมาเฟซมาเมียนให้ตามเจียวยามันตามกิน
ตายไปกินมาตาย
กินไหมอ่ะได้บ่กิน
ก็ไม่สัญญาณเน็ตบ่อยู่พี่
ก็มี
รักยัง
มึง
รักยัง
มึงอยู่พี่เด้อ
ลงไปรถอ่ะ
เออมันไปชงเขามีแล้วผู้สั่งมันมันต้องมาจากถนนน่ะ
อืม พ่อสั้นปานนั้นมันยังห่านแก่เนาะ
โอ้ย ไม่ติวเขาใส่ให้กะชีลา ชีห้าหกลาเขาใส่ไปนั่น
ลามันยังวะ
บ่มันเขาใส่น้อยเขาใส่จน
จากต้นลาหนึ่ง
ฮะ
ลาหนึ่งจากต้นจากโลก
โอ้ยประมาณต้นหนึ่งวันนั้น บ่หอดบางทีบ่หอดกันใหม่นั่น
เพราะว่ามันจะแก่สร้างต้นขึ้นนั่นน่ะได้บ่ได้หรอก
หกลาเขาใส่ถึงหนึ่งอยู่โล
บ่ฮอดแล้วโอ้
บ่หอดได้ได้เขาใส่แต่ละหกลาผูกมันมาส่งตลอด
ลาหนึ่งจากต้น
มันว่าบ่ได้แล้วแม่นห้าสิบ
โอ้บริแกน
พูดแม่นห้าสิบ
ฮะ
มันเป็นไปได้ละ
เออก็นอน
ละ
แม่นแม่นห้าสิบ
ไปนอนนี่สินอนนี่เหรอนอน
สูงก็แม่นห้าสิบยาวก็แม่นห้าสิบ
นอน ว่านอนนี่เป็นนอนตู้
ใหม่
ลบเก่งนอน
นี่นะทุกคนอันนี้กะเอ่อเอาข้าวปลูกคือเรียบร้อยแล้วสี่สอบ
ยังจงมาหน่อยบ่ตกนะ จงมาหน่อยตกนะ
สี่สอบเนาะอันนี้ล้านบ่อยากเมื่อเอ้ยล้านบ่อยากอะไรนะ <laughs> ไปเลย
เมื่อนะ
อยากเมื่อน้ำแม่ผู้อยากเมื่อ
บ่ได้นะต้องเมื่อตำ
เด็ดรถไปเรากินข้าว
เมื่อเดี๋ยวนี้พอยังผู้ตำรวจยังถ่ายโรงเรียน
เออ
ให้ตำรวจเมื่อ
ตีแม่ปูปับ
เมื่อ
ก่อน
ปูปับ
ตำลังเอาคือเราจักเมื่อตำลัง
ไปอาบน้ำไปนะ
เออไปอาบน้ำ กินน้ำยูเซ่ปะ
มืออื่นมือ
น้ำโดนะ
ฮะ
เห็นว่าเต้นในเฮือนประโยชน์นะเต้นไปซื่อได้ล่ะ
ตอนเช้าคือตอน ตอนแรกมันคือตอนเช้า
ตอนเมื่อ
มันบ่ม่วนนะห้อง
อ๋อ เอาอันไหน อันไหน อันนี้บ่ <laughs> อันนี้ สีบัว นี่ใช่เลือกแต่ซองก่อนนี่บ่ ก่อนเท่าไหร่อันนี้
กว่าหาซิบตัวสีเหลืองนะตัวนี้สี่สิบพันตัวสีขาวเอาตัวสีเนี่ย
โอ้ อ๋อ เอาสีชมพูนี่แหละ แฮปปี้นิชาแล้วก็พอนิชานะ ก็ตอนนี้เนาะทุกคนเรากำลังกลับมาแต่โรงเรียนบ้านแกงปะเนาเนาะแล้วเราก็มานี่เลย นี่เพิ่นกำลังเพ่นเค้กนี่นะ นิชา บวก พอนิชา ฮะ ก็ไม่รู้ที่ไม่ค่อยกินเค้กอ่ะ ไม่ค่อย
วันที่
เอ่อเท่าไหร่นะร้อยกว่าบาท วันที่ วันที่สิบสี่ แล้วก็สิบสี่สิบสี่กับสิบเก้าแล้วสิบสี่เอ้ยสิบเก้าบวกสิบสี่เนาะ ได้แล้วสิบสี่บวกสิบเก้า สิบเก้าเดือนสอง อ๋อ โอ้เค้กสี่พัน ยังเนี่ยไง อันเนี้ยยังไม่ได้เอาลงเลยค่ะคุณแม่ เนี่ย เป็นไดบอ บอได้เปิด
เปิดก็แสดงว่า
บ่ happy ยังไม่ได้กิน กำลังปรุงแต่งนะ คนนี้กินไปเรียบร้อย เบิ่งก็ออกว่าหิวแห้ง
กำลังซิวกินแจ่
หิวแห้งหิว
<laughs>
ว
แห้ง
หิวแห้งเนาะ
เอาลูกไหม
นี่ก็
เนี่ย
ทีมงาน เลี้ยงเขาทีมงานแล้วก็เลี้ยงเขาวันเกิดร้านพอ ขณะนี้เวลาสองทุ่มแล้วทุกคน สองทุ่มฮอดเฮือน <laughs> เป็นได้ happy
มวน
พ่อย <laughs> พ่อยไปว่า
มวนมวน
มุดพลังงานเนาะทุกคน นี่อันนี้กับบรรดารถเนาะจอดอยู่นี่ เฮ้ยฮอดบ้านแล้ว
พยัญชนะ
<laughs> เอา
นั่งลงนั่งลง
พอมันไปได้ไหมพอมัน พอมันเลยวะ Happy birthday แม่ปล่อยลงมานะแม่นะ Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you <laughs> อ่าโดยไม่ได้เป่าจ้าแม่มันไม่ได้เห็นทำ
หมดแล
ใช่พ้อแล้วแม่แน่
ว เอ้า
วันเกิดอันนาพอนิชาสิบสี่กุมภาเนาะมื้อนี้วันเกิดนิชาสิบเก้ากุมภาอืม
แล้วแล้ว เอาตาปากแล้ว
อ่ะกินมันกินกินพ่อมันสิโตพอแล้ว ไปไปกินเขาแล้วไปไปกินเขาไปเที่ยง
อืมแสบแห้งปะ
พูดไหน
อืม
เรื่องห้ามกินเยอะ ด่ามากด่าด่า ก่อนเขาได้ เรียกหัว เอาอันนี้บ่ได้บ่ เออมันก็จะเข้ากล่องเพื่อน
งาน ผูไปเข้าทั้งพุ่นขันยาเข้านะ
นี่นี่ยืดยิ้มบัดนี้ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มมาใส่กล่องพี่
ยิ้มใส่กล้องนะใช่
ยิ้มมาใส่กล่องฮะ
ยิ้มยิ้มฟูฟู
พี
พี่
ทะลุทะลุ
่กล้องไงพี่ เอา <laughs> มันมาเบิ่งทางนี้มันสิเห็นบ่ลูก
เอาหากินหรือว่าแม่
มายิ้มมายิ้มทางหลังเคยบ่
มันบ่ขึ้น
อยู่ใช่ก็เอาเรื่องมันค่ะ
กินอยู่คันเค้ก
อยู่อัน
คัตติหนังเศร้า
อยู่ซาลาเบียกับอยู่หันสินดาน
ลงไปนะ
เข้าห้องน้ำลังลืมมา
ลืมแพนด้า
อยู่อยู่ซาลาเบียมันแล่นน้ำลังรถอยู่อันอยู่หันสินดานทางเขาเอิ้นน้ำลัง
เออเจ้าหัดพ่อตำรวจตั้งแต่ซาเบะเจ้าพ่อตำรวจ
มันแลน้ำลังรถ
มันแล่นน้ำลัง
มันแหลน้ำลัง
แต่อีบาปแล้วแบบไปไปแกกอกไปยังจะเลย
อันนี้ก็เขาเจ้าก็ลืมหัวเฮือนนั่นแหละ
หนัง
อยู่หันสินดานเขาเอิ้นน้ำลัง
ลืมมา
คนเต็มหานเขาว่ากัน
มันลืมมันบ่เห็นมาแต่ตอนออกมาจากว่ามันนังเซย
มันนั่งซื่อๆอยู่มันนั่งแนมบ่
กินข้าวครับ
ไปมันกับบ่ฟังแน่
กินข้าวไหมครับ
เป็นมาที่ดี
อะไรเท่าคน
บอกให้นางก็นางทายกันเลย
ต้มมักโม่กันได้มาแล้วมันก็ต้มยังไม่ได้กินเลยมักโม่มันบ่อนะ
คนอยู่ในหันสินดาน เขาว่ากัน
มันบ่ชุก
มันฮ้อน มันฮ้อนเพราะว่า
แซ่บบ่อีล่ะ
ฮ้อนเนี่ย
แบบบ่
ฮะ แซ่บบ่
มันฮ้อนไฟยานเนี่ยพอไปจับไปหมด
แซ่บบ่แซ่บบ่
พอนี่หลาย
บอกบแดงนะแม่บแดงทานมาแจบบ่แจบบ่
เอาให้ลุงแลกินน้ำเนาะ เป็นไง
ไอ้นะ
ลุงแลก็อยากได้ให้แต่ปะนางค่ะอืม ให้ลุงแลกินน้ำเนาะ
น้ำมันหลดใหญ่นะ
ถือเลขเด้จักสี่ร้อยล้านเนาะเนาะเฮ้ยเนาะซื้อเบิ่งรถรถเก๋งนี่
ลุงแม่บอกกิน
<laughs> ถามหรือว่าลุงแล
เป็นขาย
อ่าแพนด้าก็มักบ่นี่ มักกินตัวอันขนมไข่มันหั่นมักนะ
บ่บ่
อืมเจ้าก็ได้
Birthday to you อธิษฐานมาดิ
อธิษฐานได้ไหมอธิษฐานได้ไหมเห็นได้ได้อธิษฐาน
อธิษฐานได้ไหม
อธิษฐานได้
รับตานบเลยรับตา
นบมือนบก่อนทุญ่าก่อนแล้วจังรับตานบก่อนนบก่อนนบเลยรับตา
รับตา
เดี๋ยวนอนเนาะ
ไว้ เอออธิษฐาน อืม โอ้ยประกมแล้วลูกคนตาบ่ได้ยั่งได้นำคนตามืดคือปลานางได้ลูก
ต้ม แล้วก็จะมาให้
<laughs> เปล่า อืม
เนี่ยหัวมืดเอาอีก
เป่า เป่าอีก
เป่าให้ดัง
ลมมืด
แห้งบ่เทิง
โคตร
แห้งบ่เทิงเทียนเลย
อ่ะ ยังอีกเป่าอีกเป่าอีก
กินอีก
อ
เยื
มเย้้ตะมือตะมือตะมือ นั่งกับบ่อยากเอาหอดตีนลงหอดขี้ดิน
กินมันหมดบัดนี้
เอาอีก
เอาอีกแหละ
คือสิเอาเลยเลย
มืดคืนแล้วมื้อนี้นะ <laughs> เอา <laughs> หมักบ้านตก <laughs> หมักบ้านหน่วยนั้นตกตั้งเลยเถื่อแล้วเก็บมาใส่ขึ้น
อืม น้ำลายตกมันเลย
อืมกูแห้งบ่เทิงเลยบัดนี้ หั่น
บัว
หมดแล
อืม้
ว
หากินมันนี่
เอ้าคือสิเอาดุแท้
เอาอีกแล้วมันพอแล้ว
จูจนเที่ยงมืด
อันทานอีก
เกิดช่องเถือแล้วปีนี้เกิดช่องเถือแล้ว
ปีละเถื่อ เออ สองเถื่อมือน่ะก็เกิดซื่อๆเกิดยาก ห้องดังๆแหน่ งานอีช้างอันนี้ฮะ งานอีช้าง
งาน Happy birthday
งาน Happy Birthday อีช้างอันนี้ฮะอีช้างเป็นก่อนนี่นะ
เย้
อีหยังอันนี้ฮะเขาเอิ้นว่าอีช้างอันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้
เขา มันสิดับแล้วฮะ
เขาเอิ้นว่าอีช้าง
อีลาเปล่ายัง
เป่าอีช้างอันนี้ฮะ บ่เขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้นะ
เป่าเป่า
เป่าเค้ก
โอ้ยมันสิไหมผมหน้าผากเด้อจังไดเด้อ
เป่าเป่า
เอา
เอ้าเพียงใหญ่เป่าบ่ดับ
พอแล้วอยากนอนแล้ว แจ้งสี
ใจเสียบ่
เป็นเยอะ
เป็นเจ้าเขื่อน อันนี้เขื่อนเจอ
อ๋อยังทันได้เอา ใส่นี่ก่อน
ขอบใจ
อ้วนไม่ได้อยู่ค่ะ
มาจอด
แม่ เครื่องจังมันถืออยู่นะหา หาหลานไป
แม่ลงมา ได้แล้วพวกมึง
มันถึงอยู่หาหลานป้า
ต้องไพ่ไพ่ตรงไพ่ด้านนี้ หน้ามันคือถุงคือเสือมั้ง
เอาเข้าหูจ้างว่าเป็นยา
ตัวเรียก ตัวเรียกมา
แม่ หาหลานเจ็ดสิบสี่เมื่อนั้นเบิกไปแล้วมือนึงแต่ว่าแค่ทันกับ ล้านหนึ่ง
หลานมันก็เจ็ดพันเขาหมื่นมันก็เจ็ดหมื่นมันก็แบบในใจมันเจ็บ
เบิกเบิกไปเจ็ดพันกับมัน เท่าไหร่หนึ่งล้านเนาะมัน เมื่ออยู่หนึ่งล้านเท่าไหร่
เป็นชื่อไก่เลยเลยคุณตัดให้เดี๋ยวมา
อ่ะเลือดเท่านี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเท่าไหร่วะ สี่สิบสาม
มาก่อนได้หนีได้ได้กันแน่เวอร์ซ่ากันอยู่ได้หนี บอกว่าไปลีนฝุ่น แล้วน้องไม่สู้กันไหมให้ได้ไหม
พูด ทายพูดนับเงิน
ก็สั่งได้ก่อน
หนึ่งล้านเท่าไหร่ นับเบิ้ง มันเกินไปเจ็ดพันแล้วนะคะ
ที่เกินไรนี่
ทอดมากกัน
มันจะเพทงนะ เขามาข
นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือของที่เรือมาเพราะว่าบ้านประตงบ่มาเหมือนนั้นเนาะโรงเรียนบ้านประตงบ่มาแล้วเราก็เลยเอากลับคืนมาก็มีสุดกีฬาซะสอง ซะสองสุดเนาะสีดำกับสีแดงแล้วก็มี อ่ามักบ้านซองหน่วยกระต้อซองหน่วยแล้วก็ อันนี้ยังมีบิ๊กเรืออยู่เนาะ แล้วก็มีอ่าตะข่ายตะกร้อเนาะยังอยู่หานแม่ยังไม่เอามาเนาะทุกคน นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือภารกิจสิ้นสุดแล้วเนาะสำหรับสวยเรื่องเฮียนบ้านแกงปะเนาอันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะซึ่งก็สิเจอกันใหม่ในภารกิจต่อไปก็คือช่วยเหลือโรงเรียนบ้านนาละหาเนาะซึ่งก็กำลังสีขึ้นแผนเนาะพี่น้องก็เจอกันใหม่ในภารกิจต่อไปสำหรับภารกิจนี้บ๊ายบาย